สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหมอนิ่มอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นการดูดวงโดยรวมอย่างที่หมอบอกในทุกคลิปนะคะไพ่ของหมอจะไม่เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะ ขอให้ท่านรับพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ไป อันไหนไม่ดีไม่ใช่ทิ้งไว้ณที่นี้นะคะ ก่อนจะไปรับชมในคลิปวิดีโอนี้หมอนิ่มฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปการแจ้งเตือนใหม่ๆ เม้นรับพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ไปนะคะ วันนี้จะเป็นดวงนะคะ คลิปแรนดอมเช่นเดิมเนาะไพ่ของหมอจะไม่เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ขอให้ท่านรับพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ หรือไพ่ของหมอจะดึงดูดคนที่มีศีลเสมอกับไพ่ก็ได้นะคะ กับไพ่หมอเนาะอธิษฐานจิตนะคะ ชื่อนามสกุลตัวเองก่อนนะ ให้ไพ่เล่าเรื่องว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นอย่างไรบ้าง ตั้งแต่อดีตยันปัจจุบันและก็อนาคตที่จะเกิดขึ้นนะคะ ในไพ่วันนี้เนาะจะเป็นมาในหัวข้อ เราควรกลับมารักตัวเองได้แล้ว และควรให้กำลังใจตัวเองได้แล้วในวันนี้นะคะ ในการเริ่มต้นใหม่ไม่มีคำว่าสายสำหรับคุณนะคะ ไม่ว่าจะเจอเหตุการณ์เลวร้ายผ่านอะไรมาหนักหนาสาหัสอย่างไร หมอมองว่าคุณเป็นคนเก่งและมีความเข้มแข็งมากค่ะ โดยเฉพาะเรื่องความรักเนาะเรามาดูกันเลยค่ะ ให้ไพ่บอกกล่าวด้วยความแม่นยำนะคะ อดีตปัจจุบันอนาคตที่กำลังจะเกิดขึ้นเป็นอย่างไรบ้างค่ะ พลังงานไพ่อาจจะมีเศร้าเสียใจบ้าง หรือการผิดหวังการสมหวังมันเป็นเรื่องธรรมชาตินะคะ วัฏจักรชีวิตมนุษย์เนาะเรามาดูกันเลยค่ะ โอเคไพ่ขึ้นมาค่อนข้างชัดนะคะ ในไพ่บอกว่า การที่เรายุติจบความสัมพันธ์กับคนที่เรารู้สึกรักและเราไว้ใจเราให้เกียรติเขาทุกอย่างค่ะ ยื้อจนสุดความสามารถและสุดท้ายมันก็ไม่ใช่ต้องปล่อยกันไป มันเป็นพลังงานลบๆ เป็นความรักที่ toxic คุณรู้สึกอยู่แล้วเครียดกังวลกดดันไม่สบายใจ รู้สึกมีความรู้สึกว่าบางคนบางกรณีทำงานที่เดียวกันด้วยนะคะ ความใกล้ชิดการผูกพันเยอะ แต่รู้สึกว่ามันจะไม่ใช่ในเวลาของนี้ของเราและตอนนี้เรารู้สึกว่าเรากับเขาอะแม้แต่คำว่าเป็นเพื่อนเรายังไม่อยากจะเป็นเลยในไพ่ใบนี้นะคะ รู้สึกเหนื่อยหดหู่ท้อใจ บางคนอยากจะย้ายเปลี่ยนที่อยู่อาศัยที่ทำมาหากินไปอยู่ที่หนึ่งที่แบบไม่อยากจะต้องพบหรือพูดเจอพูดคุยกับเขาก็ได้ เพราะว่าสิ่งที่เขาทำเหมือนเขาไม่รับผิดชอบความรู้สึกอะไรคุณเลย เขารู้สึกทิ้งเราให้โดดเดี่ยวลำพังนะคะ ในไพ่ใบนี้รู้สึกหดหู่กับสิ่งที่เป็นอยู่ และเราก็เหมือนความรู้สึกจมอยู่กับสิ่งเดิมๆซ้ำๆเครียดโรคซึมเศร้าถามหาบางคนบางทีผอมน้ำหนักลดหรือบางคนแบบป่วยมีอาการป่วยเจ็บป่วยเรื้อรังลักษณะประมาณนี้เพราะว่าพิษรักบาดแผลมันทำร้ายความรู้สึกเราค่ะ หรือบางคนบางกรณีเนี่ยเจอเพื่อนที่ทำงานเดียวกัน บางทีเจอเพื่อนแย่งแฟนนะในไพ่ใบนี้การเจอเพื่อนแย่งแฟนคนสนิทแย่งแฟน ความรักความรู้สึกที่มีความสัมพันธ์กันทุกอย่างมันแตกสลายนะคะ เคยช่วยเหลือ support กินอยู่ด้วยกันบางคนบางกรณีให้หยิบยืมช่วยเหลือทุกอย่าง แต่สิ่งที่เขาทำกับเราเขาไม่นึกถึงไม่เห็นใจเราเลยบทจะไปไปโดยเรารั้งเท่าไรก็รั้งไม่อยู่หรือบอกกี่ครั้งแล้วจะไปจะไปสุดท้ายกลับมาพอกลับมาเรารั้งไว้ก็เป็นเหมือนเดิมค่ะเขาไม่แก้ไขหรือปรับปรุงตัวเขานะคะ ในไพ่ใบนี้คุณรู้สึกว่าตอนนี้ต้องกลับมารักตัวเองเยียวยาตัวเองให้กำลังใจตัวเองค่ะ เพราะสิ่งดีๆที่ อะไรที่มันไม่ดีมันจะผ่านไปจะเริ่มต้นใหม่นะคะ จะมีคนที่เข้ามาช่วยคุณอุปถัมภ์ดูแล support คุณนะคะ ในไพ่ใบนี้คุณกำลังจะเจอนะคะ คนในนี้เนาะอาจจะเป็นในภายในเดือนพฤษภามิถุนากรกฎาก็ได้นะคะ ใน 3 เดือนนี้คุณอาจจะเจอคนที่เขาศีลเสมอเรา พร้อมอาจจะเป็นทั้งเพื่อนในเวลาเดียวกันเพื่อนแฟนในเวลาเดียวกัน หรือมีความรู้สึกที่เข้ามา support ความรู้สึกเรามากขึ้น คุณตอนนี้รู้สึกว่ากังวลมีความเครียดความกดดันการถอยออกมาของคุณถามว่าเป็นเรื่องแปลกไหมไม่แปลกนะคะ ขอหมอเปิดเพิ่มหน่อย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์เขาหนุนนำให้คุณนะคะ ให้คุณหาทางออกได้ประสบความสำเร็จในชีวิต คุณรู้สึกเหนื่อยท้อกับสิ่งที่พูดบางคนกราบวิงวอนขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้หลุดพ้นจากเวรกรรมวิบากกรรมเนี่ยค่ะ อย่าลืมกรวดน้ำอุทิศส่วนบุญกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรนะคะ ในไพ่ใบนี้เนาะหมอเตือนนิดนึงแล้วกัน แล้วยังไงต่อคะอนาคตที่จะเจอสิ่งที่คุณถ้าเกิดคุณหลุดพ้นจากสิ่งที่มันไม่ใช่แล้ว มันรู้สึกมีความกังวลหรือคุณหันหลังไม่เอาแล้วค่ะ คนนี้พยายามจะง้อหรือดึงคุณกลับมา แต่ในไพ่ใบนี้มันอาจจะไม่เป็นผลแล้วเนาะสิ่งที่พอคุณเดินหน้าไปแล้วคุณอาจจะไม่สนใจอะไรแล้ว เป็นการเริ่มต้นใหม่ในชีวิตของคุณจริง ๆ ก็ได้ ถามว่าการก้าวของแต่ละคนมันอาจจะก้าวช้าก้าวไวนะคะ มันไม่เหมือนกันเนาะวิบากกรรมแต่ละคู่ แต่สิ่งที่หมอเห็นคุณจะฟันฝ่าอุปสรรคไปได้ หมอเชื่อว่าคุณเป็นคนดีคิดดีทำดีคุณต้องเจอคนที่ดีเข้ามาช่วยเหลือหรือ support นะคะ เพราะคุณมันเขาเรียกอะไรนะมันเหมือนการที่เขาเรียกอะไรมันบอกว่าจะบอกกะตาตายทั้งเป็นความรู้สึกก็ได้มันรู้สึกทรมานรู้สึกเสียใจกอดคนที่แบบเขานอกใจเราเขาไปมีคนอื่นแล้วเขาก็ยังอยู่กับเราลักษณะประมาณนี้บางคนอยู่ด้วยเพราะพันธะการผูกพันการเลี้ยงลูกการดูแลลูกก็ได้ แต่ตอนนี้เราไม่ทนแล้วในไพ่ใบนี้หมอจะขอเป็นกำลังใจให้คุณนะคะ ขอให้คุณรักและเคารพตัวเอง หมอเชื่อเสมออนาคตคุณจะมีสิ่งที่ดีกว่า ถ้าวันนี้คุณยอมรับความเป็นจริงในปัจจุบันนะคะ เดินหน้าเริ่มต้นใหม่ไม่มีคำว่าสายเหมือนที่หมอบอก รักเคารพให้เกียรติตัวเอง แล้วสิ่งดีๆจะเข้ามาหาเราอยู่คับที่อยู่ได้คับใจอยู่ยาก แต่ถ้าเกิดอยู่ไปแล้วเราอดทนเหมือนเราขังตัวเองไว้ห้องสี่เหลี่ยมอย่างเงี้ยค่ะมันไม่มีความสุขขาดอากาศหายใจมันไม่ต่างอะไรกับคนติดคุกเนาะที่หมอบอกค่ะ เหมือนเขากักขังหน่วงเหนี่ยวความรู้สึกเราเราจะไปเจอคนใหม่ที่ดีเราก็ไม่เจอได้สักทีเพราะเราไม่เริ่มต้นใหม่อะค่ะเราต้องรักและให้เกียรติตัวเอง บางอย่างเราอย่าคิดว่าต้องกลัวการเปลี่ยนแปลงการเปลี่ยนแปลงทุกอย่างมันอาจจะเปลี่ยนแปลงไปเราในทิศทางที่มันดีขึ้น ไม่ได้แย่กว่าเดิมที่หมอบอกนะคะ หมอเป็นกำลังใจให้เนาะเม้นรับพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ไปอันไหนไม่ดีไม่ใช่ทิ้งไว้ณที่นี้นะคะ ขอให้คุณสำเร็จสมหวังก้าวผ่านอุปสรรคในครั้งนี้ไปได้ ขอให้พบเจอคนที่ดีนะคะ มีศีลเสมอคุณแล้วก็พร้อมจะช่วยเหลือ support ในทุกๆด้าน ขอให้เป็นตัวคุณนะคะ be yourself เนาะที่หมอบอกค่ะ และทุกอย่างจะดีแน่นอน หมอเชื่อและเป็นกำลังใจให้ว่าลูกดวงหมอเก่งอยู่แล้วนะคะ หมอนิ่มอนุโมทนาบุญด้วยนะ บุญรักษาขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ